หลอนสิ
ทุกคนเคยอาจจะได้ยินในเรื่องของผีตีนกลับ
อืม
ยุ่งดีพี่ยาก็พูดขึ้นมา
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนท้าทายอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับไอซ์นะคะ ในรายการหลอนสิ รายการที่จะเชิญเพื่อนๆ แล้วก็แขกรับเชิญทางบ้านมาร่วมกันแชร์ประสบการณ์หลอนๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ได้พบเจอมากับตัวเอง หรือว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ได้รับฟังมาจากคนรอบข้าง ก็สามารถมาแชร์ให้พวกเราฟังได้ในรายการหลอนสิ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ สิบสาม ด้วยนะคะ สิบสาม เลขสวยมากนะคะ ก็สนับสนุนโดยค่ะ ปอกันช่างนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ปอแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมปอกันช่างนะครับ ผมชื่อปอนะครับ ก็อ่าปอกันช่างเนี่ยก็จะทำเกี่ยวธุรกิจเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับ ต่อเติมสร้างโกดังหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการ จัดหาศิลปินมาออกงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์อะไรอย่างนี้นะครับครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดใครสนใจ ก็ติดต่อมาทางผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า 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 ครับ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อพี่ปอโดยตรงได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ เป็น อี พี สิบสาม ด้วยเลขสวยด้วย แล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่พี่ปอได้ประสบพบเจอมากับตัวเองด้วย
อืม ใช่ครับอันนี้
อ่า
อันนี้บอกเลยว่า
ค่ะ
พบเจอกับมาตัวเอง แล้วก็แล้วก็เจ็บมาก
ค่ะ
อ่า
อืมวันนี้เป็นเรื่องอะไรคะพี่ปอ
ถ้าเกิดพูดเนี่ยก็
ค่ะ
ทุกคนเคยอาจจะได้ยินในเรื่องของผีตีนกลับ
อืม เป็นผีตีนกลับนะคะอันนี้ได้เจอแบบมาโดยตรงเลย
ครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
วันนี้ตื่นเต้นที่จะได้ฟังแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอีพี
ครับ
สิบสาม ด้วยนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่ปอเล่าได้เลยค่ะ
อืม คืนนี้ครับก็ อ่า ผมกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ก็จะมีผม
อืม
กับกลุ่มเพื่อนอีกสามคน
ค่ะ
ก็จะมีพี่คนหนึ่งชื่อสุริยะ
ค่ะ
นะครับ พี่แจ้
อืม
แล้วก็น้องปอง
ค่ะ
อ่า ก็สี่คน
อืม
ซึ่งวันนั้นอะ <coughs> เหมือนเราไปกินอะไรกัน น่าจะเป็นร้านอาหาร เรื่องมันหลายปีแล้ว หลายสิบปีแล้ว
ค่ะ
เรา เราน่าจะไปกิน แล้วก็ไปเมาอะไรสักอย่าง ก็ทุก ทุกอย่างก็ปกติไม่มีอะไร
ค่ะ
บ้านพี่แจ้เนี่ยเขาอยู่ช่วง อ่า เส้นที่จะไปดอนเจดีย์
อืม
อ่า เส้นเลี่ยงเมืองอะนะ
ค่ะ
อ่า <coughs> ก็วันนั้นก็มีผม มีพี่ยะ มีปอง มีพี่แจ้ก็นั่งขับรถไป
ค่ะ
ก็วันนั้นจะไปส่งพี่แจ้มันก็มืดแล้วแหละ
อืม
อ่า ก็ประมาณ สามสี่ทุ่ม ไม่แน่ใจว่าตรงกับงานดอนหรืออะไรหรือเปล่าจำไม่ได้นะ
อืม
แต่วันนั้นไปส่งพี่เขา อ่า ก็ส่งกลับบ้านธรรมดา ก็ขับรถกลับมา ขับรถกลับมา ปุ๊บก็ ผ่านตรงวัดดงกระเชาอะนะแต่เรามีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมเราขับตรงเนี้ยทุกคนมันต้องนิ่งวะ
อืม
ทำไมมันต้องมีแบบ มันรู้สึกแบบ มันหูดับอะบอดๆอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ อืม
ก็ ก็ไม่มีอะไรก็ขับมาในเมืองมาบ้านพี่ยะอะไรเงี้ยบ้านพี่สุริยะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีผมมีปอง มีพี่ยะ
ค่ะ
เออ ยุ่งดีพี่ยะก็พูดขึ้นมา
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนท้าทายอะ
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยแต่ผมก็ไม่อยากพูดคือพูดพูดแบบโอ้โหแบบไอ้นี่มากเลย
อืม ค่ะ
พูดแบบว่ายังไงมึงก็ต้องเจออะ <laughs> เอออะไรเงี้ยเออ
เออ ค่ะ
ซึ่งซึ่ง เราก็มีความกลัวนะที่แกพูดมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็ขับรถกันไปอีกรอบหนึ่งขับจากในเมืองอะ
ค่ะ อืม
ขับไปที่วัดดงกระเช้าอีกรอบหนึ่ง
<chuckles> อีกรอบหนึ่ง <chuckles> ค่ะ
เออขับไปอีกรอบ เออคราวนี้มันมีความรู้สึกแปลกๆแล้ว
อืม
ทุกคนเงียบ
ค่ะ
ในรถมีผมมีพี่ยะมีไอ้ปองผมนั่งไปกับไอ้ปอง
ค่ะ
ทุกคนเงียบ
อืม
แล้วก็ ไม่มีอะไร
ค่ะ
พอผ่านเสร็จปุ๊บก็วนรถกลับเข้าเมือง
อืม
มันเหมือนไปท้าก่อน
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมเออแล้วก็นี้ พอกลับกลับเข้ามาในเมืองเนี่ยเราแวะส่งไอ้ปองก่อน
ค่ะ
ที่ที่ของวัดป่า
อืม
แต่วันนั้นผมกลับไปนอนบ้านพี่ยะผมก็นอนบ้านพี่ยะแหละ
ค่ะ
อืมก็นอนไป ก็เลย บอกพี่ยะนี่เราทำกันถูกเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
ผมพี่ก็กลัวเป็นคนกลัวพี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้คิดจะไปท้าทายอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่พี่พูดซะขนาดนี้ก็ โอ้ไม่รู้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออก็นอนไป
ค่ะ อืม
ตอนนั้นตื่นมาสักสิบโมงมั้ง คือตรงนั้นน่ะถนนเส้นดงกระเช้ามันเป็นเส้นที่สิบล้ออ่ะมันผ่านกันเยอะรถดินอ่ะมันจะเยอะใช่ไหม
อืม ค่ะ
เวลาขับไปฝุ่นมันจะเยอะ
อืม
เออแล้วรถพี่อะน่าจะล้างมาใหม่ด้วยแล้วจะโดนฝุ่นอ่ะเต็มเลยไปกลับสองรอบอ่ะเออ
อืม อืม
สิ่งที่พี่เจอมาตอนเช้าก็คือ
ค่ะ
มันเป็นรอยเล็บมือ
อืม
แปะอยู่ตรงประตูอะ
ค่ะ
ที่เป็นฝุ่นอะ
อืม
เต็มคันรถเลย
อืม
ถ้าเกิดมโนภาพก็คือ
ค่ะ
เหมือนคนนอนอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็เกาะอยู่เงี้ยแล้วก็เป็นเล็บยาวๆ
อา ค่ะ
เกาะเกาะเกาะอยู่เงี้ย
อืม
เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่พี่กลัวมากกว่านั้น
อืม
แล้วพี่ก็เรียกพี่ยามาดูพี่ยานี่คืออะไร พี่ยาก็เหมือนสตันไปอะ
ค่ะ
ตะโกนว่าไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม ค่ะ
เออ ก็ ก็ทำอะไรกันไม่ถูก
ค่ะ
พี่ก็กลับไปกรุงเทพ
อืม
จากเหตุการณ์แบบนี้พี่ก็กลับไป เรียนดนตรีที่กรุงเทพก็กลับมา กลับมาหาพี่ยาอีกวัน
ค่ะ
ยุ่งดีอ่ะ ไอ้ปองมันเดินมาจากวัดป่าบ้านมันอ่ะไม่ได้ใส่รองเท้า
ค่ะ อืม
เดินมาขย่มประตูว่ามีอย่างบุ้ม
อืม
เออ ยาบอกเฮ้ยใครวะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ลงมาดูเปิดประตูบ้านเป็นไอ้ปองเว้ย
ค่ะ
เป็นไอ้ปองที่เดินมาแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
เขาอยู่ข้างบนอ่ะผมจะไปหาเหมือนคนไม่ได้สติ
ค่ะ
อยู่เงี้ยมันจะขึ้นอย่างเดียวพี่กับพี่ยาก็ดึง
อืม
ดึงมาลงมา
ค่ะ
เออดึงมาลงมามันก็จะขึ้นแม่งด้านฟ้าอย่างเดียวอ่ะ
อืม
พี่พูดได้เลยถ้าเกิดมันขึ้นไปด้านฟ้าวันนั้นมันกระโดดลงมาแน่
อืม
เออพี่ก็เลยถามว่าจะขึ้นไปทำไมเนี่ยมีเรามีคอปเตอร์ด้วยก็จะมารับ
อืม ค่ะ
เขารออยู่ข้างบน
อืม
พี่ก็ถามใครรอมึงอยู่ข้างบน บอกจะขึ้นจะขึ้นจนมันเดินไปเดินมาคือบ้านพี่ยามันมีประมาณสองสามชั้นมันคงเหนื่อยอ่ะ
ค่ะ
มันก็หิวข้าวแล้ววันนั้นนะแม่พี่ยาต้มไข่ไปดิ
อืม
มันก็ ขยำไข่กินกับข้าวเหมือนคนไม่เคยกินเลยอ่ะแบบพี่บอกพี่มองไกลๆแบบเฮ้ย
อืม
พี่ยาไม่ธรรมดาแล้วนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อคืนนะ
อืม
ก็ก็เริ่มกลัวกันแล้ว พี่ก็เลยทอดพระหลวงพ่อคำ
ค่ะ
ใส่เข้าไปก็ยังไม่มีอะไร แล้วก็มันเป็นอยู่อย่างเงี้ยยันตีหนึ่งตีสองอ่ะพี่ขับรถ ไปส่ง
อืม
ไปส่งไอ้ปองที่บ้านแล้วมันก็โวยวายจะมาหาอีอีชื่ออะไรพี่จำไม่ได้
อืม
มันมันพูดชื่อด้วยนะแต่พี่จำชื่อไม่ได้เออแล้วก็
ค่ะ
มันก็จะมาให้ได้อะ
อืม
จน ขังมันไว้
ค่ะ
ขังมันไว้แล้วพ่อมันก็คงพาไปโรงพยาบาลก็
อืม
หมอยังหาสาเหตุไม่ได้นะ
ค่ะ
เออว่าเป็นอะไร
อืม
ยุ่งดีมันเป็นอะเข้าใจป่ะ
ค่ะ
เหมือนไอ้ปองอะไปเห็นอะไรมาคืนนั้นอะแล้วไม่บอก
อืม ค่ะ
พี่คิดว่านะว่าไอ้ปองอะน่าจะเห็นอะไรวันที่ผ่านวัดนะดงกระเชาอะ
ค่ะ อืม
แล้วมันไม่พูด
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเด็กเงียบ
อืม
มันไม่พูดแล้วคราวเนี้ยมันคงไปเจออะไรของมันน่ะ
ค่ะ
ที่บ้านอีกแล้วมันก็วิ่งมาเพื่อจะมาหาอะไรใครสักคน
อืม ค่ะ
เออไอ้ปองเนี่ยเป็นหนึ่งใช่ไหม
อ่า
แล้วพี่แจ้เนี่ย พี่ก็ไม่รู้นะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น ไอ้ปองป่วยปุ๊บพอมาอีกไม่เท่าไหร่คนพี่แจ้ที่ไปส่งอ่ะก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม
เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงป่วย
ค่ะ
เออ แล้วพอผลสุดท้ายมาเป็นพี่พี่เป็นพี่พี่ผ่าตัดโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
อืม ค่ะ
ประมาณยี่สิบวันดูดหนองเนี่ยเพราะไม่รู้เป็นอะไร
อืม
โดยไม่ทราบสาเหตุก็ แต่คนไอ้ไอ้คนที่ท้าทายไม่เป็นอะไรเลย
อืม
เออไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อโตแล้วก็
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็ เงียบหายไป
อืม
แต่มันมีมันมีภาพที่พี่ยาเขาไปกินข้าวกับแม่เขาถ่ายรูปอ่ะ
ค่ะ
มันติดตาดวงตาผู้หญิงอ่ะ
อืม
เป็นดวงตาดวงตาเป็นจุดเป็นจุดเต็มเลย
อืม
เออ
ติดมาในที่ถ่ายรูป
อันอันนี้พี่เห็นเออใช่อันนี้ที่พี่เห็นนะนะแต่แต่พี่คิดว่า
โอ้โห
อ่าในใจเราก็ขอขมาลาโทษเราเราไม่ได้มีเหตุตั้งใจ
อืม
เราเราเราด้วยพี่ยะเขาก็คงแบบขอขมาลาโทษแล้ว
ค่ะ
เหตุการณ์ก็เลยเงียบไปอะไรเงี้ยแต่ก็เลยอยากบอกว่าแม่งสิ่งมองไม่เห็นพวกเนี้ยนะ
อืม ค่ะ
อย่าท้าทาย
อืม
อันนี้เป็นประสบการณ์อย่าพูดท้าทาย
ค่ะ
ต่อให้เราอยู่ไกลขนาดไหนก็ห้ามพูดท้าทาย
ค่ะ
เป็นประสบการณ์สอนเลยว่าวัยรุ่นอย่าห้าว
อืม
อย่าไปท้าทายอะไรที่มองไม่เห็น
ค่ะ
เราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเรา
อืม
แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าว่าสิ่งพวกนี้มันจะเกิดขึ้นกับเราโดยตรงไหมแต่พี่มีความรู้สึกว่าวันนั้นเราก็รู้รู้สึกไม่ค่อยดี
อืม
อืมก็เลยเหตุการณ์มันก็เป็นประมาณนี้
ค่ะโอ้โฮ
อืมอืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ก็ทำ ทำคนฟังก็ขนลุกแหละนะคะ
อืม
แล้ว อ่า เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์มันไม่ได้เกิด มันไม่ได้เกิดกับคนที่พูด แต่ว่าเอฟเฟกต์มันมาเกิดกับ
ไอคนที่นั่งอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์รอบตัว
ไอคนที่นั่งอยู่หลังรถหมดเลยอ่ะเออ
อา โดนหมดเลยนะคะ
เออ
โอ้โฮ แล้วมันหลอนตรงที่แบบว่ามีรอยนิ้วมือผู้หญิงแล้วแบบ คือ ค มัน มัน ถ้าเป็นคนมันทำไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ ที่จะมาเกาะ
ไม่ มันเป็นไม่ได้เลย
อืมมันเป็นไปไม่ได้เลย
มันมันเป็นได้อย่างเดียวคือคุณต้องอยู่ใต้ท้องรถแล้วคุณก็เกาะอยู่งั้นอ่ะ
อา แล้วขณะที่รถกำลังวิ่งด้วย
แล้วคือคือคุณเกาะไม่พออะคุณต้องขยับตัวแบบตึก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 ไปอย่างเงี้ยรอบรถอ่ะ
อา อาขูดอืม ค่ะ
มันไม่ใช่แค่รอบรถนะกระโปรงก็โดนนะ
ค่ะ โอ้โฮ
ยันยันกระโปรงหลังอ่ะ
อืม
คือทั้งคันอ่ะ
เรียกว่ารอบคันเลย
ยกเว้นก็ไอ้บนหลังคา
หลังคาอืม
โดนหมดเลย
โอ้โฮ
แล้วเป็นรอยเล็บแบบยาวๆอ่ะคิดดูใครจะทำอ่ะ
ค่ะ ใช่ มันเป็น เป็นไปไม่ได้ <chuckles>
มันเป็นไปไม่ได้ ก็นอนกันอยู่ตื่นมาเช้ามาแล้วโอ
ค่ะ อื้ ม โอ้ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากฟังมานานแล้วเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับตำนานผีตีนกลับเนี่ย เพราะว่าในสุพรรณเนี่ย คนที่อยู่สุพรรณเนี่ยก็ต้องเคยได้ยินเคยฟังตำนานผีตีนกลับมากันอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ เหมือนเขาจะมีไปล่าท้าผีไปอะไรอย่างเงี้ยที่เส้นเนี้ยกันเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเป็นป๊อปแล้ววันนี้เหมือนได้มาฟังประสบการณ์ตรงจากคนที่เคยเจอโดยตรงเลยด้วย <chuckles>
อืม ใช่ใช่อันอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ
ค่ะอืม
ไม่มีการเมค
ก็ขนขนลุกเลยอะเออ
แล้วผมก็ป่วยจริงด้วย
เรียกได้ว่าทรมานกันเลยทีเดียว <chuckles>
<laughs> เออใช่
คือแต่ละคนก็เจอมาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ใช่ เหตุการณ์ก็จะแตกต่างกันนะคะแต่แต่ละคนเนี่ย
อืม
หรือว่า หรือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน position ในการเล่าเขาก็จะแตกต่างกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะอืม
แล้วก็หลายคนที่เคยเจอกับประสบการณ์กับผีตีนกลับเนี่ย
ค่ะ ใช่
ก็จะเจอกันแบบ
คนละแบบ คนละรูปแบบ
คนละแบบเอ่อ
คนละแบบคนละ
อืม
คนละแบบ
รูปแบบ
ที่จะอืม
ใช่
อืม
ค่ะถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับผีตีนกลับอะไรเงี้ยอีกนะคะ เคยพบเจออะไรเงี้ย ก็สามารถติดต่อเข้ามาเล่าได้นะคะ ใน ในรายการหลอนสิของเรานะคะ ก็สำหรับวันนี้เรื่องราวสนุกมากค่ะพี่ปอ
อืม
และพี่ปอเนี่ยยังมีเรื่องเล่าอีกเยอะเลย ใช่ไหมคะ
ใช่
เกี่ยวกับเรื่องป่าด้วย
เรื่องป้าเรื่องเรื่องที่บ้านตัวเองก็มี
โอ้โห ใช่ เรื่องที่บ้านก็มี พี่ปอเรื่องหลอนๆเยอะมากนะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเรา รอฟังใน อี พี ต่อไปนะคะว่าพี่ปอเนี่ยจะเอาเรื่องหลอนๆอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปอด้วยนะคะขอบคุณที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็ขอบคุณอ่าเป็นที่เป็นวันนี้เป็นผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะเดี๋ยวให้พี่ปอฝากผลงานอีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม ครับ ผมก็ชื่อปอนะครับอ่าบริษัทปอการช่างก็รับทำบ้านทำโกดังนะครับแล้วก็อ่าจัดหาจัดจ้างศิลปิน
ค่ะ ค่ะ
ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะใครอยากติดต่ออะไรมาก็ตามนี้ได้เลยนะครับศูนย์
อืม อ่า
แปด เจ็ดห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า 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 ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆทุกทุกท่านด้วยที่รับชมกันมาจนจบนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสามด้วยนะคะเป็นโชคดีมากนะคะพี่ปอแล้ววันนี้เราถ่ายกันดึกด้วยบอกเลยว่าหลังเที่ยงคืนนะคะก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะคะรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไอในใต้คลิปนี้ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กด
ครับ
Subscribe ช่องให้ไอด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องอ่าพลาดการเวลาไออัพคลิปใหม่เนาะคลิปเด้งใหม่การแจ้งเตือนเด้งเข้าไปเนี่ยจะได้เข้ากดเข้ามาดูความสนุกความหลอนของเราเลยนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ดูกันจนจบคลิปนี้นะคะและเดี๋ยววันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะคะใน อี พี ต่อไปเนี่ยแขกรับเชิญจะเป็นใครนะคะเรื่องราวที่แขกรับเชิญนำมาเล่าจะหลอนขนาดไหนนะคะรอติดตามได้นะคะในรายการหลอนสิวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
หลอนสิ